สมัยประชุมนี้พี่หน่อยเขาบอกว่าเป็นความล้มเหลวของพรรคเพื่อไทยพรบข้อสังเกตเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมถูกโหวตคว่ำในสภาข้อสังเกตเนี่ยไปไม่ถึงรัฐบาลนะถูกโหวตคว่ำก่อน 2. การแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะการแก้ไขพรบประชามติ
ค่ะ อือฮึ
นำไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญจากเดิมเนี่ย ต้องการที่จะโหวตแค่ชั้นเดียว
ครั้งเดียว
ก็คือเอาเสียงข้างมากของผู้มาใช้สิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
แต่สวกลับ พลิกเงื่อนไขไปเป็นโหวตล็อก2ชั้น
อือฮึ ค่ะ
ก็ทำให้พรรคเพื่อไทยต้องถอยร่นออกมา
ค่ะ
มันเป็นความล้มเหลวที่ไม่สามารถผลักดันนโยบายของตัวเองเนี่ย
อืม
ให้เดินหน้าไปได้
ใช
ทีนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ในการประชุมสมัยหน้านะพี่หน่อยของพรรคเพื่อไทยว่าจะสามารถผลักดันได้มากน้อยเพียงใด
่ ค่ะ อืม อ่ะในมุมของซันแล้วเนี่ยคาดว่าเพื่อไทยเขาจะวางเกมในสภาสมัยหน้ายังไงบ้าง
ครับ เกมใน ทำยังไงก็ได้พี่หน่อย <laughs> ให้สองเรื่องนี้ ผ่าน
อืม
ไปได้ในตามขั้นตอนในแต่ละสเต็ปไม่มาติด
ค่ะ
ชนะว่า เสนอไปแล้วแล้วต้องถอยเสนอไปแล้วแล้วต้องถอยทำไมต้องถอยเพื่อรักษาเสถียรภาพของรัฐบาลแพทองธารเอาไว้อันนี้เป็นสิ่งที่คุณทักษิณเนี่ยกังวลใจมากที่สุด
อ่าฮะ ค่ะ อืม
ฉะนั้นเกมของเพื่อไทยในครั้งหน้านะพี่หน่อย
ค่ะ
ในสมัยประชุมหน้า
อืม
อย่างไรทำอย่างไรก็ได้เพื่อที่จะเอาแต้มกลับคืนมาสู่พรรคให้ได้มากที่สุด
อืม ค่ะพรรคร่วมรัฐบาลนี้เขายังไงอ่ะเขามีความจริงใจมากน้อยขนาดไหนดูแล้วเหมือนจะมีแต้มต่อเยอะพอสมควรเลยสำหรับพรรคภูมิใจไทยเออ
ครับ ครับ พรรคภูมิใจไทยเขา
ยังไง
มีเสียง70เสียง
อืม
ในสภาผู้แทนราษฎร
แต่มาเทียบกับพรรคเพื่อไทยแล้วพรรคเพื่อไทยเขาก็มีเยอะกว่านะ
เวลาเขานับนะพี่หน่อยเขาไม่นับแค่70นะเขานับอีก170ที่สภาสูง
นั่นน่ะสิ
แต่170สภาสูงไม่ได้บอกนะว่าเป็นของภูมิใจไทยแต่ว่าเขานับรวม
ค่ะ คุณไปให้ร้ายไม่ได้เขาไม่เคยบอกเลยว่าเขาเป็นสวสีน้ำเงินอะไรยังไงนะ
ครับ เขาไม่ได้เป็นสวสีน้ำเงินแต่เท่าที่ผมได้ยินมานะพี่หน่อย
ว่า
เขาก็ประชุมกันบ่อยๆนะแถวซอยรางน้ำ
ที่ไหนเหรอ โอ้ย
แต่คนที่นั่งหัวโต๊ะประชุมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครแต่ได้ยินว่าเป็นครูใหญ่
เป็นประธาน โอ้โห คือถ้าไปนัดกันนอกสถานที่เนอะแล้วคนนั่งหัวโต๊ะเนี่ยเป็นประธานสภาอะไรประธานวุฒิสภายังพอเข้าใจได้แต่นี่ถ้าเกิดว่านั่งหัวโต๊ะแล้ว
<laughs> เขาว่ากันว่านะ
คุณเป็นจิ้งจกหรือเปล่าเนี่ยไปแอบใต้โต๊ะเขาเหรอ
ไป ไม่ได้ไปแอบใต้โต๊ะแต่ว่ามีคนมาพูดให้ฟังมีคน เราเนี่ยอย่างเราเนี่ยก็ ผ่านสนามมานะพี่หน่อยเราก็
ค่ะ
พอมีคนเล่าให้ฟังบ้างแต่ว่าข้อมูลก็
โห คื
ค่อนข้างที่จะเป็นไปตามนั้น
อบางทีเนี่ยเราก็แกล้งรู้เท่าไม่ถึงการแกล้งโง่ไปอย่างนั้นแหละจริงๆแล้วพี่น้องประชาชนก็รู้อยู่แล้วล่ะว่า
ครับ
เสียงออกมาในรูปแบบนี้การโหวตในแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่มันออกมาแบบนี้ทิศทางมันมาจากอะไรนะคะแล้วก็แต้มต่อทางการเมืองที่ทางเพื่อไทยต้องระวังมากๆมันกลับกลายเป็นว่ากลายเป็น
ครับ ครับ
สีน้ำเงินทีมสีน้ำเงินไปเลยใช้คำว่าทีมสีน้ำเงินได้ไหม
ใช่ครับก็ถ้าดูพรบ ข้อสังเกตเกี่ยวกับแนวทางนิรโทษกรรมเนี่ย หัวงอกของทางฝั่งรัฐบาลเลยก็หนีไม่พ้นพรรคภูมิใจไทยที่
ค่ะ
ออกมาคัดค้านหากที่จะมีการผ่านข้อสังเกตคดีมาตรา
ค่ะ
110 แล้วก็ 112 เนี่ยเข้าไปในข้อสังเกตด้วยก่อนที่จะส่งไปให้ครม.พิจารณาหรือว่าเป็นแนวทางในการที่จะให้หน่วยงานอื่นๆเนี่ยนำไปดูในข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยก็เลยมีการตีตกไปก่อนทีนี้เนี่ยไอการแก้เกมเรื่องของนิรโทษกรรมเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ต้องฝ่าด่านตรงนี้ไปให้ได้นะพี่หน่อยเพราะว่าเป็นนโยบายหนึ่งนะเป็น
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
โจทย์หนึ่งที่พรรคเพื่อไทยพยายามที่จะรักษาฐานเสียงตรึงฐานเสียงเอาไว้เพราะว่าทั้งคนเสื้อแดงที่เป็นฐานเสียงของตัวเองก็อยู่ในเงื่อนไขของการนิรโทษกรรมอยู่ด้วยเยอะอยู่
ค่ะ เยอะอยู่ ค่ะใช่ใช่ค่ะแล้วเขาจะทำยังไงอะคะก็เสนอร่างของตัวเอง
ครับ ก็เสนอร่างของตัวเอง
ควบคู่ไปด้วย
ควบคู่ไปกับร่างของพรรคร่วมรัฐบาล
พรรคร่วม ค่ะ
สมัยหน้าการขับเคลื่อนการนิรโทษกรรมเนี่ยมีให้เห็นแน่นอนพี่หน่อย
อืม
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องทำให้ได้นะ
ชี้เป้าทำให้ได้อะส่วนเรื่องของประชามติล่ะ
และต้องทำ เรื่องของประชามติเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าล็อกชั้นเดียวเนี่ยพรรคเพื่อไทยมุ่งหวังและอยากให้มันเดินไปข้างหน้าได้
ค่ะ
แต่เมื่อมีการติดเงื่อนไขของสวเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็คิดแล้วว่าหลังจากนี้อาจจะถอยออกมา
อืม
มันมีการตั้งกรรมาธิการร่วมระหว่างสวกับสส
ค่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 14 ต่อ
ค่ะ
14 ก็คือสส14 สว14
ค่ะ
ถ้าโหวตยืนของแต่ละฝั่งสวโหวตยืนล็อก2ชั้น
ค่ะ
สสโหวตยืนล็อกชั้นเดียวแต่มันจะมีตัวแปรอยู่ที่พรรคสีน้ำเงินอ่ะก็พรรคภูมิใจไทยนี่แหละพี่หน่อย
ชั้นเดียว เออ
ว่าจะโหวตฝั่งไหน
อ่า
ทางพรรคเพื่อไทยก็แทงหวยละ
ค่ะ
โหวตฝั่งล็อก2ชั้นแน่นอน
อ
ฉะนั้น
ืม
ถ้าปล่อยให้โหวตก็อาจจะแพ้เพื่อไทยก็เลยอาจจะ
ค่ะ
แก้เกม
ด้วยการ
ด้วยการปล่อยให้
เวลา
เวลาเงื่อนไขของเวลาทางกฎหมายเนี่ยครบเงื่อนไข180วัน
ค่ะ อืม
ที่ไม่สามารถที่จะหาข้อยุติได้
ค่ะ
แล้วก็ไปโหวตในชั้นสส
สภาค่ะสภาผู้แทนราษฎร
ก็มั่นใจว่าในชั้นสสจะสามารถเอาชนะสีน้ำเงินได้
อืม อ๋ออันนี้ก็เป็นเกมที่ก็คิดว่าน่าจะ
แต่จะชนะสีน้ำเงินต้องได้เสียงจากพรรคเลยนะพรรคสีส้ม
ยังอีกเหรอ โอ้
พรรคประชาชน
พรรคประชาชน ก็น่าจะช่วยนะเพราะว่าพรรคประชาชนเองเนี่ยก็อยากจะให้
ครับ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เร็วแต่ว่ามันต้องช้าไปอีก180วันนี้เขาก็เข้าใจได้แต่ถ้าเกิดว่าต้องกลับมาเป็นโหวต2ชั้นเนี่ยมันก็จะทำให้
ครับ ครับ ยากหน่อยนะ
ยาก การแก้มันเกิดขึ้นได้ยากเพราะฉะนั้นดิฉันว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์ที่พรรคประชาชนเขาเป็นนโยบายที่เขาเสนอมาก่อนหน้านี้เขาก็น่าจะเห็นด้วยกับพรรคเพื่อไทยอันนี้ก็มองออกตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ครับ อ่า ครับ ครับซึ่งเกมก็ต้องไปรอดูนะพี่หน่อยว่า
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะเอาอย่างไรพรรคร่วมรัฐบาลทั้งพรรคภูมิใจไทยพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐเอ้ยร่วมรัฐบาลนะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งแล้วกันเอาเป็นพรรคกล้าทำแล้วกันนะ
ส่วนหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง
เป็นพรรค <laughs> เป็นครึ่งหนึ่งของในส่วนของ
ค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วก็รวมถึงพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคประชาชาติจะ
ธรรมนัสค่ะ ค่ะ ใช่
เห็นด้วยเห็นชอบกันอย่างไรนะฮะสำหรับการโหวต มาใช้ล็อกชั้นเดียวในพรบประชามติ
ค่ะ เท่าที่ดูอย่างเสียงการให้สัมภาษณ์ของบรรดาแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆนี่คือก็น่า
ครับ
จะไปในทิศทางที่ชั้นเดียวนะ
ครับ
อาจจะมีแต่แค่สีน้ำเงินหรือเปล่า
ครับ
ที่เราต้องดูใจเขาอีกระยะหนึ่ง
สีน้ำเงินเขาไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญครับพี่หน่อย
เขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่เขาก็เคยบอกว่ารัฐธรรมนูญนี้มันก็ดีอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้วแล้วก็เป็นรัฐธรรมนูญที่นำมาซึ่ง
ใช่ไหมดีอยู่แล้วก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับพรรคเขา
เสียงสว สีน้ำเงินด้วย <laughs> ก็ต้องรอดูทำไมพอผมสะท้อนถึงสวสีน้ำเงินพี่หน่อย
อมยิ้มทำไมยิ้มทำไมอะไรเงี้ยฉันก็มีความรู้สึกว่า
อมยิ้มนะ
เราก็เป็นความภูมิใจของเราอย่างนึงอะเนาะที่เราได้พูดถึงแล้วเราก็รู้สึกปลื้มปิ่มเอางั้นละกัน
ครับ <laughs> ครับ ทีนี้พอสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เนี่ย ต้องรอดูวัดใจสมัยหน้าการประชุมสภาสมัยหน้าเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากขึ้นทั้งเรื่องของนิรโทษอย่างที่บอกไปทั้งเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขพรบประชามติเพื่อนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่อีกอย่างหนึ่งพี่หน่อย
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่รัฐบาลแพทองธารต้องทำให้ได้นะเพราะว่าเป็นความคาดหวังของประชาชนก็คือแจกหมื่นเฟส2
ก็เขาก็มั่นใจนี่ว่าจะสามารถทำได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
คนที่รายได้อย่างพวกเรารายได้อย่างพวกเรา
ผมดีกว่า <laughs> ครับ
เข้าที่ไม่เข้าข่ายที่จะได้เงินหมื่นกับเขาเนี่ยจะต้องทำยังไงที่ทำให้ตอบโจทย์รัฐบาลแพทองธารที่ว่าคุณดูแลประชาชนอย่างทั่วถึง
อ่า ครับ อ่า ครับ
อย่างวันนี้ อะไรนะแอลเหนือคนละครึ่งอ่ะแอลเหนือคนละครึ่งเนี่ยก็เริ่มลงทะเบียน
ครับครับ
5 โมงเย็นของวันนี้ใช่ไหม
อ่า
อันนี้หนึ่งอย่าง
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าถามว่ามันเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ครอบคลุมทั่วประเทศไหมก็ไม่
ครับ
ทำยังไงต่อนโยบาย
อ่า
ในรัฐบาลแพทองธารในช่วงต่อไปดิฉันคิดว่ามันน่าจะมีโครงการอะไรที่มันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นไหมแม้จะต้องยืนหยัดในเรื่องของประชานิยมอยู่แต่ว่าทำยังไงอะจริงๆแล้วดิฉันดูหลายเรื่องเขาก็ดูเขินๆนะที่จะใช้ชื่อซ้ำกับรัฐบาลที่แล้ว
ครับ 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 แต่ก็ต้องทำนะเพราะว่า
ต้องทำ ประชาชนเขายังชอบอยู่
นโยบายหลายนโยบายที่ เป็นนโยบาย popular
ค่ะ
จากรัฐบาลชุดก่อนหน้านี้
รัฐบาลลุงตู่
รัฐบาลลุงตู่ก็มีแนวโน้มว่าจะอาจจะต้องกลับมา
ค่ะ
adapt ใหม่อาจจะถึงขั้นเปลี่ยนชื่อไหมแต่ว่าคอนเซ็ปต์เดิม
ชื่อเขินไง คอมสัตเดอร์ ฮะ
ก็น่าจะเป็นสิ่งที่รัฐบาลแพทองธารชุดนี้ขับเคลื่อนไปข้างหน้า
ค่ะ ค่ะ
เช่นเดียวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็นิรโทษกรรม
ค่ะ
มันเป็นบทพิสูจน์ทางการเมืองของรัฐบาลเพื่อไทยพอสมควรครับพี่หน่อย
อืม อืม ค่ะแล้วก็เรื่องของการที่จะทำยังไงที่เรียกความเชื่อมั่นของประชาชนกลับคืนมาให้ได้มากที่สุดด้วย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่ให้หนักมากขึ้นนะคะแต่2 เดือนที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับนะว่ารัฐบาลแพทองธารนี่เขาก็เจอกับวิกฤตอะไรต่างๆนานาที่มันถาโถมเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะแต่ก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้ต่อไป
ครับ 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 ครับ
การทำงานหนักของคุณแพทองธาร จะทำให้ความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนนั้นกลับคืนมาหรือไม่ค่ะ